สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแตงโมอีกแล้วเนาะ วันนี้แตงโมก็มีคลิปเห่อมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เห่อบ่อยมากๆเลยเนาะ เพราะเพราะว่า เออชอบ ซื้อของแล้วก็เก็บเอาไว้สักพักแล้วก็ค่อยมาพูดกันนะ เพื่อที่จะ ได้รู้ว่าเออตอนนี้เนี่ยแตงโมซื้ออะไรเข้ามาในกุแตงโมบ้างนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะว่าแตงโมได้อะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากร้านบูธก่อน บูธเนี่ยได้เจ้าตัวนี้มา เสียงเครื่องบินบินผ่านอะได้ยินปะ ต้องเปิดประตูรับรับแสง <laughs> เป็นคอลลาเจนอ่า Boots Collagenic Advanced Night Cream Advanced Advanced นะ เออใช่นะคะ เป็น night cream กับ day cream นะคะ มันลดราคาจาก หกร้อยห้าสิบ บาท เหลือ เก้าสิบเก้า บาท แต่โมก็เฮ้ยมันลดเยอะไปป่ะ ห้าร้อย กว่าบาทอะไรเงี้ย ตั้ง ห้าร้อย กว่าบาท เออ เสร็จทีนี้แตงโมก็ถามพี่เขาก่อน ตอนแรกพอเรามันลดเยอะเราก็กลัวว่ามันจะหมดอายุอะไรเงี้ย เออ มันใกล้จะหมดอายุแล้วหรือเปล่า ก็ไปถาม บี เอ หรือพี่พนักงานในบูธเขาบอกอ๋อไม่ใช่นะคะน้อง คือเขาจะล้างสต็อกอะไรเงี้ยคล้ายๆแบบลายนี้มันเป็นลายเก่าแล้วเดี๋ยวจะมีลายใหม่เข้ามาก็เลยต้องเอามาเซลล์เอามาลดกันอะไรเงี้ย อืม แต่มันก็น่าสงสัยเนาะ ลดเยอะไปป่ะ เออ แต่พี่เขาบอกว่ามันยังไม่หมดอายุ ประสิทธิภาพของเนื้อครีมยังโอเค ยังเข้มข้นยังดีเหมือนเดิมทุกอย่าง เออ ก็เลยเอามา ตอนนี้วันก่อนลองไปดูมันยังมีเอามาลดอยู่นะ เออ แต่โมก็ได้มาทั้ง day cream และ night cream นะคะ ต่อไปอันนี้ซื้อมาสักพักแล้ว อืม เป็นอายแชโดว์แบบผงนะ glitter ของ อืม เซเว่นทีน อืม มีสีน้ำตาล น้ำตาลทอง สีขาวมุก แล้วก็สีชมพูนะคะ มันแตงโมซื้อมาในตอนที่มันลด สองชิ้นแถมชิ้นหนึ่ง อืม ซื้อสองชิ้นแถมหนึ่งชิ้น ตอนนั้นไม่รู้ไงว่าบูธเออ มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยอะไรงี้ สักพัก มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ เจ้าตัวนี้ก็อยู่ในโปรด้วย ช็อกนิดนึง <laughs> เนาะ ก็เสียดายนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรซื้อมาแล้วเนาะ เป็นสีชมพูงี้นะ แต่โมขออนุญาต ให้ดูสักสีหนึ่งเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้านะคะ นี่เป็นสีชมพูประมาณนี้นะ วาววาวแววแววเนาะ เป็นผงนะคะ อืม ก็ได้มาสามอันนี้นะคะ ต่อไป หมดหรือยังเนี่ยในบูธ อืม หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ ต่อไปก็มาดูที่วัสันกันบ้าง วัสันเนี่ยแตงโมก็ได้เจ้าตัวนี้มา เพียววีวีได้มาสักพักแล้วแต่ไม่ได้ใช้เพราะว่า เอ่อตัวเก่าเนี่ยยังไม่หมดเพิ่งหมดไปเมื่อวานอืมวันนี้น่าน่าจะได้ใช้เนี่ยเอ้ยยังไม่หมดสิมีของ Maybelline อีกนิดนึงแต่อันนี้มันเป็นแบบ cleansing lotion นะคะเป็นแบบสูตรน้ำนะแต่โมก็ไม่เคยใช้นะเจ้าตัว Pure Vivi แต่โมซื้อมาตอนนั้นมันลดเหลือสามร้อยเก้าสิบบาทจากสี่ร้อยเก้าสิบบาทไม่รอช้าก็ เห็นเออเขาบอกมีบล็อกเกอร์หลายคนบอกเออมันใช้คล้ายๆกับ Bioderma นะแล้วก็แตงโมก็ไม่เคยใช้ด้วย Bioderma เพราะว่ามันแพงมากสู้ไม่ไหวนะคะอันนี้ก็ลดเหลือสามร้อยเก้าสิบบาทแล้ว มันห้าร้อยมิลอะเออมัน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 โอเคมากแต่ถ้าให้ดีนะมันถ้าเป็นขวดแบบขวดปั๊มน่าจะโอเคกว่านี้มันต้องเทงี้ไงเดี๋ยวต้องหาขวดขวดปั๊มอะมาใส่แทนเนาะ ต่อไปก็เจ้าตัวนี้ค่ะใช้เป็นขวดที่สองแล้วเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ให้เครื่องบินผ่าน ค่ะต่อไปก็เป็นเจ้าตัวนี้นะคะของ Maybelline นะคะเป็น เอ่อ cleansing Eye and Lip Remover นะคะแตงโมใช้เป็นขวดที่สองแล้วนะขวดแรกใช้ขวดขนาดกลางนะที่ราคามันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ตอนนั้นแตงโมซื้อมาได้ในราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทและเจ้าตัวนี้ราคาเต็มเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วมันลดเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแตงโมก็คว้าเลยนะเพราะว่าใช้อยู่แล้วนะ มันใช้ดีนะคะแต่พวก มาสคาร่ากันน้ำอะไรเงี้ยต้องแปะไว้สักพักหนึ่งมันก็ออกนะอืมโอเคเลยแล้วปริมาณมันโอเคอ่ะอืมแล้วขวดเก่ามันเพิ่งหมดไปพอดีอ่ะอืม เออไอที่หมดไปเนี่ยคือเจ้าตัวนี้เมื่อวานเออเพิ่งหมดไปนะคะ อืมแล้วก็ได้ได้มาโอเคดีใจมากเลยแล้ว ก็ได้ลิปมาเป็นลิปของ Revlon นี่สองตัวนี้แต่โมซื้อตอนนั้นมันลดอยู่นะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจากราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมันลด มันลดนะคะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งแต่วันก่อนเมื่อวานวันซื้อเนี่ยไปดูมัน ลดเหลือจากราคาสองเจ็ดเก้าเหลือแท่งละร้อยอ่ะมัน ลดเยอะกว่าเจ้าหนึ่งแถมหนึ่งอีกป่ะคือโห ไม่ไหวอ่ะคือตอนนั้นเนี่ยเป็นพวกพึ่งบ้าบ้าเครื่องสำอางแล้วแบบเอออะไรลดก็ซื้อมาหมดเนาะไม่ได้ดูหรอกว่าสีอะไรเข้ากับตัวเองไหมเบอร์นี้เป็นเบอร์ศูนย์เก้าหกนะคะ ลักษณะประมาณนี้เดี๋ยว ผ่านให้ดูเนาะ มันก็จะออกแดงๆหน่อยแต่มันจะเป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์นะคล้ายๆเป็นลิปบำรุงอะแต่มันมันเป็นเนื้อฉ่ำๆวาวๆอะแววๆอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นเนื้อ matte เนาะ อีกเบอร์นึงเป็นเบอร์ศูนย์สองห้านะคะอืม ก็คล้ายๆกันแหละ แต่อันนี้มันจะไม่ไม่ค่อยมีสีเลยอันเนี้ย เนี่ยไม่ค่อยมีสีเป็นสีชมพูอ่อนอ่อนมากไว้ทาแบบเออเติมระหว่างวันให้ปากชุ่มชื่นได้เนาะต่อไปอ้อนี่ของเซเว่นทีนยังหลงอยู่อีกตัวหนึ่งเนาะตัวนี้แตงโมได้มาในราคาสี่สิบกว่าบาทนะรู้สึกมันลดอยู่ช่วงนั้นนะคะในบูธอืมได้มาสีม่วงนี้นะ ไม่ได้แกะเนาะเดี๋ยวมันจะช้านะคะอันนี้ก็ ดูไว้ก่อนว่ามันเป็นสีม่วงอย่างนี้เนาะ โอเคต่อไปต่อไปเป็น อ่านี่เออ ของ โฟร์ ยู ทู ตัวนี้นะ โมได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทมันลดเหลือ โฟร์ ยู ทู นี่เขาชอบลดบ่อยเป็นชิ้นละร้อยชิ้นละร้อยเนาะแต่โมก็เลยได้ตัวนี้มาซื้อมาสักพักแล้วเหมือนกันตัวนี้นะก็หาไม่เจอส่วนมากของที่เพิ่งได้มาเหอะเนี่ยมักจะหาไม่เจอเพราะซื้อมาแล้วไม่รู้ตั้งไว้ตั้งลืมอะไรเงี้ยอืมจะเป็นสีโทนน้ำตาลนี้นะคะแต่งได้แบบทุกๆวันอะไรเงี้ยเออเป็น everyday look แต่โมก็เลยเอามาแบบกันเหนียวไว้ก่อนเนาะเพราะว่าสีเอาสีที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยนะอันนี้เป็นสีขาวซึ่ง pigment ของเขาเนี่ยมันก็แน่นอยู่แล้วนะของ โฟร์ ยู ทู อันนี้สีน้ำตาลติดมาเพราะมันอยู่ใกล้กันนะ pigment ของเขาอันนี้สีน้ำตาลเข้มนะคะ อืมเดี๋ยวปาดให้ดูก่อนแล้วค่อยมาคุยทีเดียวเนาะ โอ้โห นี่นะคะดูดูดูความชัดเจนของเขาแต่ข้อเสียคือมันจะเป็นฝุ่นหน่อยเนาะแต่สีเนี่ยสีเขาเนี่ยแน่นมากปาดทีเดียวเนี่ยไม่ต้องข่มอะไรมากคือมันติดแล้ว นะ ร้อยหนึ่งแล้วก็วันเมื่อวันก่อนเมื่อวานนี่แหละเมื่อวันศุกร์เหมือนกันที่ไปดูที่เดินผ่านเจ้า เจ้าลิปสติกเนี่ยเออก็เห็นเขาลดอยู่แล้วมันเป็นสีน้ำเงินชมพู ก็อะไรร้อยเหมือนกันแต่มันมีอยู่เบอร์เดียวแล้วเนาะหนูก็ไม่ได้เอามาเนาะไม่มีตังค์นั่นเองอันนี้เบอร์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะต่อไปต่อไป เป็นอายไลเนอร์พอดีอายไลเนอร์แตงโมใกล้จะหมดแล้วก็เลยลองไปหาเดินดูที่เปิดท้ายก็ได้เจ้าตัวนี้มานะเป็นมิทีน เอ่อ Super Black Fix Liner นะคะก็ได้มาในราคาหนึ่งร้อยสิบบาทเออก็เห็นมันถูกดีก็เลยลองเอามาแล้วมันบอกหัวแปรง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรอืมมันก็คงจะเล็กมากเล็กมากแหละมิลลิมิลลิ มิลลิเมตรเนาะ อืมก็เลยเห็น เห็นเห็นเห็นหลายคนเคยรีวิวไว้เหมือนกันก็เลยลองเอามาเอามาใช้ดูเนาะอืม ต่อไปก็เป็น นี่ มาสคาร่าของมิสทีน ไอ ไอออนเคิร์ฟเลิฟมาสคาร่าสีชมพูนี้อันนี้แตงโม สั่งในแคตตาล็อกที่บ้านนะลูกพี่ลูกน้องแตงโมขายอะไรเงี้ยก็เลยสั่งให้แม่จ่ายให้ไงถ้าสั่งที่บ้านเนี่ยคือ ฟรีไงไม่ต้องจ่ายเองก็เลยให้แม่จ่ายให้แต่เจ้าตัวนั้นอะในแคตตาล็อกมันแพงหน่อยก็เลยเออเดี๋ยวมาซื้อเองดีกว่าขี้เกียจรบกวนแม่อะไรงี้เหมือนจะเหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นเด็กดีแต่ก็ไม่นะเออตัวนี้ก็จะเป็น มาสคาร่าลักษณะนี้นะคะนี่ สีชมพูงี้นะหัวแปรงจะ นี่โค้งมนๆนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยเออไม่รู้ใช้ดีไหมใครที่เคยใช้แล้วนะมาบอกกันได้นะว่าเออมันใช้ดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะเห็นมันถูกดีไม่ถึงหนึ่งร้อยอ่ะแต่แต่แตงโมจำไม่ได้นะตัวเนี้ยแต่รู้รู้สึกว่าจำได้ว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะ ต่อไปต่อไปนะคะ ก็เป็นเจ้าตัวนี้ซื้อที่ตลาดกรีนเวย์อ่า เป็น bronzer ของ เอ็น วาย ซี ซื้อมานานแล้วเหมือนกัน เป็นเดือนแล้วมั้ง หาไม่เจอเนี่ยทั้งถุงเนี่ยแตงโมไม่รู้ไปตั้งไว้ตรงไหนเนี่ยเพิ่งมาหาเจอเนี่ยแหละ ไม่รู้ไปตั้งไว้ตรงไหน แต่หาเจอคืออะไร เออว่าเอาเป็นว่าแตงโมตั้งลืมไว้แต่หามันไม่เจอห้องแบบห้องรกมากเพิ่งจัดห้องก็เลยเออเจอกรุมันนะคะ เป็น เอ็น วาย ซี เจ้าตัวนี้นะ อืม ลักษณะเนื้อข้างในอ๋อเขาจะมีพับมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระดาษรองมาให้ก็จะเนื้อจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ สีน้ำตาลอ่อนๆนะ ไม่รู้จะเข้ากับสีผิวแตงโมไหมเพราะแตงโมเป็นคนผิวคล้ำมาก อืม เบอร์เจ็ดสองศูนย์ เอ นะ เดี๋ยวลองดูก่อน มันไม่เห็นหรอก เพราะว่าแสงมันสะท้อนเนาะไว้เดี๋ยวเผื่อได้ใช้ในคลิป how to บ้างเนาะ ต่อไปก็เป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ นี่เป็นลิปสติกแท่งละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ที่ Greenway เหมือนกัน เบอร์สีชมพูนี้เป็นเบอร์ศูนย์ห้า ส่วนเบอร์สีส้มนี้เป็นเบอร์สองสองนะ สีชมพูแตงโมก็ทาอยู่เมื่อกี้แอบทาแล้วนะ ก่อนที่จะ เออ มา มา มาเห่อกันนี่ สีคือ pigment แน่นนะ แน่นนะ พอทาแล้วมันเป็น matte อะเออ นี่ เนื้อจะประมาณนี้นะคะ สีชมพูนั้น ค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีส้มนี้นะ อืม ที่บอกไปเบอร์สองสองนะคะ ก็สี สีแป้นมากเลยอะไม่รู้ ไม่รู้ว่าตัดสินใจซื้อเมื่อกี้เสียงมอไซค์อีกแล้ว ไม่รู้ตัดสินใจซื้อมาเออได้ยังไง แต่คืออยากหาลิปสีส้มอะไรเงี้ย แต่คงจะทาแบบอ่อนๆนะ แบบทานิดๆแล้วก็ใช้มือเกลี่ยๆเอาเพื่อไม่ให้มันแซ่บเวอร์เกินไปนะ ส้มนี้ ออกส้มแบบส้มแป้นอะเออ ส้มส้มเรืองแสงเลยแหละ เออ แล้วก็ต่อไปก็เป็นอายแชโดว์เนื้อครีมของ เอ็น วาย เอ็กซ์ เหมือนกันนะคะ สีขาวนี้ก็เคยแอบเห็นแตงโมใช้ใน How to Christmas ไปแล้วนิดนึงนะ ครั้งนั้นคือใช้ครั้งแรกนี่ มันไม่ค่อยเห็นนะแสงนะคะ นี่เป็นเนื้อสีขาวครีมนี้เลย แตงโมได้มาในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเนาะ โอ้โห มือก็สกปรกอีกแล้วก็จุ่มลงไป โอ้โห นี่ สีขาวนี้นะคะ ไว้เป็น base ไว้เป็น base ในการทาก่อนที่จะลงอายแชโดว์นะ มันจะทำให้อายแชโดว์เนี่ยติด ติดสีขึ้นมาเยอะแบบเห็นสีชัดขึ้นอะไรนี้ ต่อไปก็มาถึงงานน้ำยาทาลิปกันบ้างนะคะ เป็นนี่ของ Beauty Buffet เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดใครที่ยังดูแตงโมบ่อยๆ น่าจะรู้ว่าแตงโมชอบซื้อของ Beauty Buffet เพราะว่ามันราคาถูกและแตงโมเอื้อมถึงอ่ะ เอออะไรนี้นะคะ มันสามขวดหนึ่งร้อยสิบบาทแต่ซื้อขวดเดียวเนี่ยเจ็ดสิบห้าบาทเออก็เลยเอาสามขวดมาแล้วดูสีที่เลือกมานะไม่ไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูสีผิวตัวเองเลยนะว่ามันจะเข้ากันไหมอันนี้เป็นสีม่วงสว่างนะอันนี้เป็นสีเขียวออกน้ำทะเลมั้งคะอืม แล้วก็อันนี้เป็นสีเขียวสว่างนะคะโอเคยังไม่หมดนะยังไม่หมดไอ้ น้ำยาทาเล็บคือเป็นคนที่ชอบซื้อน้ำยาทาเล็บแต่ไม่ค่อยได้ทาเอางี้นะเออเอางี้นะ เอออันนี้ก็ขวดละยี่สิบบาทนะคะอันนี้ซื้อที่เปิดท้ายกินเว สีชมพูสีเหลืองสีส้มแล้วดูเลือกสีมาแต่ละสีแบบ เออ ไม่ถามเรื่องสังขารสักคำว่าสีผิวแกเนี่ยใช้ได้หรือเปล่านะต่อไปก็เป็นหวีนะคะอันนี้ซื้อที่ควีนแลนด์ ซื้อมาราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหรือเก้าสิบเก้าบาทนี่แหละจำไม่ได้คืออยากจะได้หวีแบบนี้บ้างก็เลยเออมันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งมันสองร้อยกว่าบาทแล้วอยากได้มากแต่มันมันมันยังแพงอยู่เดี๋ยวขอเก็บตังค์แป๊บนึงก็เลย เออเลือกหาเผื่อมันมีก็เจอตัวนี้นะราคามันโอเค เหมาะสมคือเออแต่เดี๋ยวได้ใช้กันนะก็ได้อุปกรณ์ทำเล็บมาด้วยนะคะที่ควีนแลนด์เขาเรียกว่าไม้ดอทเออไม้ดอทแตงโมมีอยู่อันนึงแล้วแต่แตงโมลืมเบอร์ว่าเป็นเบอร์อะไรอะไรเงี้ยก็ไปซื้อมาไม่รู้ว่าซ้ำกับเบอร์เก่าหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูนะอันนี้แต่อันเนี้ยไม่ซ้ำแน่นอนเพราะมันใหญ่กว่าอันเดิมนะได้มาอันละสี่สิบห้าบาทมั้งอืมไว้ทำเป็นจุดๆจุดๆอะไรเงี้ย และที่ครอบหูมาด้วยไว้หนีบผมนะคะเออเอามาเหยให้หมดแหละอืมแล้วก็ตัวนี้เป็น อ่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ เหมือนที่แต่งเล็บข้างบนนะคะเป็นรูปดาวนะอันนี้สี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะรู้สึกมีหลายสีด้วยในเนี้ย อืม ต่อไปก็ขนตาปลอมอันนี้ไม่รู้ยี่ห้อ อืมได้มาจากควีนแลนด์เหมือนกัน หกสิบกว่าบาทหกสิบแปดบาทนะคะมีสิบคู่แบบนี้นะหนาๆแบบนี้อืม เผื่อได้ใช้ใน how to เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ควีนแลนด์เหมือนกันอันนี้เก้าสิบ เก้าสิบเก้าบาทนะรู้สึก เก้าสิบเก้าบาทหรือหนึ่งร้อยนี่แหละอืมเป็นออกแนวแฟชั่นหน่อยเป็นมีสีเป็นขนสีน้ำเงิน อ่าเป็นขนสีน้ำเงิน เป็นเป็นมีแซมสีน้ำเงินด้วยนะขนตาแซมสีน้ำเงินด้วยอะไรอย่างนี้ มีห้าคู่ตอนแรกเนี่ยแตงโมนึกว่ามีสิบคู่เพราะว่าเห็นกล่องมันยาวๆเหมือนกับ กล่องสิบคู่แต่พอมาเปิดดูที่ที่ที่บ้านอะที่เอ้ยที่หอเนี่ยมีห้าคู่เป็นเบอร์ วาย สิบนะคะอืม นั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเปิดได้ใช้ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทซื้อจากควีนแลนด์เหมือนกันนะคะมีสิบคู่ อ่าเดี๋ยวให้ดูลักษณะนี้นี้อืมมีแซมสีม่วงนะคะเผื่อเผื่อว่าได้ใช้ในแฟน แต่งหน้าแบบ แปลกประหลาดอะไรงี้นะสิบคู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะต่อไปต่อไปต่อไปหมดแล้วหมดแล้วท้ายละนี่เป็นโบ คือเห็นอะแต่ว่าตัวเองไม่ใช่แนวนี้หรอก คือดูหน้าสิหน้าแบบหน้าไม่ใช่แนวแนวนี้เลยไม่ใช่เลย แต่เห็นมาอะไรยี่สิบบาทยี่สิบหรือยี่สิบห้านะไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ละแล้วก็เห็นมันน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งดุ้งดิง เออคำสมัยนี้ก็แปลกเนาะเยอะแยะมากมายมากเลย ก็นี่เห็นมันน่ารักดีนะคะ ก็เลยแบบเออไหนไหนลองมาดูบ้างสิแต่ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่กล้าพอที่จะใส่นะเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้ใส่ในคลิปสักคลิปหนึ่งอะไรนี้นะ โอเคหมดแล้วนะคะสำหรับ คลิปเห่อ เนาะก็หวังว่าคงจะพอใจแล้วก็ชอบกันนะคะสำหรับคนที่ขอมานะ แล้วก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปอ่าแบบ how to อะไรสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแตงโมยังไม่ค่อยว่างเนาะอืม ไม่ค่อยว่างไม่ใช่ไม่ค่อยว่างแบบนู้นหรอก คือมันยังมีแบบธุระปุปะปุงปังเยอะแยะมากมายอีกนิดๆหน่อยๆนะเออหวังว่าอีกไม่นานเดี๋ยวคงจะได้มาทำคลิป how to ให้ดูกันนะคะ ก็มีถ่ายตั้งไว้แล้วแหละ แต่ยังตัดต่อไม่เสร็จเนาะเพราะว่ายัง เออนั่นแหละอย่างว่ายังมีค่อยว่างเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะกับคลิปนี้นะ อืม ลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย